น่าเสียดายผู้ประกาศข่าวมากฝีมือเผยเหตุลาออกจากช่องเจ็ดหากใครที่เป็นแฟนช่องเจ็ดคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศข่าวคนสวยอย่างแก้ม ภิญญาพัชญ์ ด่านอุตราเป็นผู้ประกาศในรายการเจาะประเด็นข่าวค่ำ เจ็ด เอช ดี และประเด็นเด็ด เจ็ด สีร่วมกับดร.กฤษดานวลมีและบัวบูชาปุณณนันท์ก่อนหน้านี้ผู้ประกาศข่าวสาวช่องเจ็ดอีกคนคืออายสอนสวรรค์ได้โพสต์ภาพคู่กับแก้มพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่ารักนะแม่แก้มใจหายอีกแล้วหนึ่งขอให้แม่แฮปปี้โชคดีซึ่งล่าสุดวันที่สองพฤศจิกายนแก้มได้โพสต์ข้อความอีกครั้งว่าเป็นอีกครั้งในชีวิตที่ตัดสินใจในด้านหน้าที่การงานด้วยเหตุผลเรื่องลูกเสียดายไหมเสียดายมากกว่าจะได้มาเป็นผู้ประกาศข่าวอย่างที่ใฝ่ฝันก็ไม่ง่ายแต่สำหรับเรื่องลูกทุกเวลาที่เขาเติบโตคือนาทีทองเช่นกันดังนั้นจึงถึงเวลาอำลาหน้าจอช่องเจ็ดเพื่อให้เวลากับครอบครัวกับลูกๆอย่างเต็มที่ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันผ่านหน้าจอในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะทางช่องเก้าตั้งแต่ปีห้าสี่และช่องเจ็ดตั้งแต่ปีหกหนึ่งขอบคุณจากใจค่ะขอบคุณพี่แพ้วสำหรับรูปสวยๆค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ